คุณแม่
ยัง
ไม่ได้
ตื่นก็ไม่ทันแล้ว
แค่ตื่นทันก็
สวัสดีครับ
อย่าว่าไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ใบขยับมานิดนึงไหมลูก ไกลจัง
น้ำไม้มาเปลี่ยนเสื้อก่อนนะลูก ให้เขาใส่เสื้อคู่มันไปก่อน
เขาใส่
ตัวอะไรอะตัวอะไร
ไปเอานี่พอเอานี่พอ
เฮ้ยเสื้อน่ารักดีนะ เสื้อน่ารักดีใช่ พี่ใบเสื้อน่ารักมากเลยวันเนี้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โชว์แต่เสื้อพอเอออะไรโชว์ไปเลย
เจ็บชิ้นยัง
เสื้อสวย
แผลหายดียังกระเติกพี่เกิด
เมื่อไหร่จะมาคู่
ใจ
ใจเป็นไหม
ยากนะ
ไม่ได้เอา memory
ไม่ได้ใส่
จะมีสักนัดไหมที่จะ
สาม
โอ้ แล้วประเด็นคือเจอทีมหวยด้วย ไม่น่าเชื่อ
มาเมหลังเมเจอร์
พูดถึงทำไมเนี่ยพูดถึงปั๊บไม่มีแรงยืนเลยอะไม่มีแรงยืนเลยอะ
หมดแรงยืน
เลี้ยวมาเรื่อยๆแล้วก็กลับรถ
แล้ว
เลี้ยวซ้าย
ไม่บัวขาวเขาไปเล่นแทนไง
ขำทุกคนรอไอจีแล้วลงไม่ใช่รูปตัวเองนี่แหละ
มาหน่อยไหม
ไม่ทิปให้น้องไปยืนกันสนามเลยดีกว่าไหมสว่างเยอะเลย
ไม่ถ้าฝั่งนี้ทิปมายืนฝั่งนี้ ทิปมายืนฝั่งนี้เลย
ลืมใส่ memory
อยู่ในหัวไงหมอ memory อ่ะ
ลืมใส่ memory ตายแล้ว
อยู่ไหมอ่ะ
สวัสดีครับ
คือร้องอะไร
พี่โกกินแล้วเหรอ
ไปได้
รอดไหม
เบอร์
ข้าวเหนียวยังส้มฟ้าเลยบาย
แต่คิดว่าแต่อยู่กับเขา
ข้าวเหนียวข้าว
พี่โกกิน
พี่
ปอบอกว่าวันนี้จะไม่อยู่กับน้องโยของ
แต่กินตาชาเขียวตากาแฟ
เขาบอกเขารอเนทก่อน เขาบอกว่าเดี๋ยวเขากินพร้อมเนทก็รอเนทก่อน
กินก่อนก็ได้หิวที่เป่งเลย
เอ้า อะไรวะ
อะไรปะ
อะไร